สวัสดีครับมาอีกแล้วครับกับร้านมะลิดีไซน์ของเรานะครับ วันนี้นะครับเรามาทำการติดตั้งกันที่จังหวัดชลบุรีเลยนะครับ ก็เป็นบ้านสร้างเองแบบนี้เลยนะครับ บ้านหลังใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้ตามช่างมานะครับ ก็วันนี้จะพามาดูขั้นตอนการติดตั้งของทางร้านมะลิดีไซน์ของเรานะครับ ส่วนแบบม่านจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็วิธีการติดตั้งจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมมาดูกันเลยครับผม หลังจากที่เราแขวนผ้าเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเป็นการรีดเก็บรายละเอียดแบบนี้เลยนะครับ ก็การขนส่งผ้ามาหรือว่าตอนที่เราออกหน้างานมานะครับ เราก็จะต้องพับผ้ามาห่อมาให้ลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีรอยพับรอยยับมาเล็กๆน้อยๆเราก็จะมาเก็บรายละเอียดแบบนี้ให้กับหน้างานเลย เราก็ใช้เตารีดเก็บรายละเอียดให้กับลูกค้านะครับ เราจะทำแบบนี้ทุกหลังเลยนะครับผม หลังจากที่เรารีดผ้าม่านเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะให้ลูกค้ามาเช็คงานนะครับ มาเช็ครายละเอียดผ้านะครับ ล้างรูดได้สะดวกไหมรูดลื่นไหมนะครับ อันนี้ก็จะให้ลูกค้าเช็คทุกชุดเลยนะครับ หลังจากที่ลูกค้าตรวจงานเรียบร้อยแล้ว หลายคนอาจจะคิดว่างานของเราเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วไม่เลยครับ งานที่เสร็จสิ้นแล้วจริง ๆ เป็นแบบนี้ครับผม งานเสร็จแล้วของร้านของเรานะครับ ต่อไปก็มาดูผลงานที่เรามาติดตั้งบ้านหลังนี้กันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวเริ่มจากจุดตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นทางเข้าตรงนี้เลยนะครับ ห้องนี้นะครับลูกค้าก็ได้เลือกเป็นแบบม่านลอนรางเทปนะครับ ม่านลอนรางเทปก็จะเป็นที่เป็นลอนสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ม่านลอนรางเทปของร้านเรานะครับ ก็จะมีตัวซับเสียงอยู่ด้านในนะครับ เวลารูดก็เสียงก็จะดูนุ่มๆนะครับ จะไม่ดังแครกๆเหมือนพวกม่านจีบหรือม่านแบบสมัยก่อนนะครับ หรือม่านแบบที่ลอนรางเทปแบบเดียวกัน แต่ไม่มีตัวซับเสียงก็จะเสียงดังเหมือนกันเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบชั้นเดียวนะครับ ด้วยที่เป็นประตูไม้นะครับ บานข้างๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นม่านลอนรางเทปเหมือนกันนะครับ แต่ทำใต้แอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ เราเว้นระยะแอร์ไว้ให้ลูกค้าเวลา service แอร์หรือว่าล้างแอร์นะครับ ก็จะง่ายนะครับ ก็จะไม่ทำให้ผ้าม่านของเราเลอะด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับลูกค้าก็ได้เลือกแบบใส่ผ้าโปร่งด้วยนะครับ อันนี้นะครับผ้าโปร่งเป็นลอนรางเทปนะครับลอนรางเทปของร้านเรานะครับ เป็นลอนใหญ่สุดเลยนะครับ ร้านของเรานะครับก็ยังจะมีแถมพู่สวยๆแบบนี้ให้กับลูกค้านะครับ ผมทุกหลังนะครับจะมีให้ทุกหลังนะครับ และร้านเรานะครับที่สำคัญนะครับ ร้านเราใช้วัสดุที่ดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ขอนำเสนอเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวตะขอโบนั่นเองนะครับ ตัวตะขอโบของเรานะครับ เราใช้เป็นแบบเหล็กนะครับ ตัวนี้แข็งแรงแน่นอนเนี่ยผมโยกให้ดูเลย ไม่หักแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวพลาสติกนะครับ ราคาอาจจะถูก ต้นทุนของร้านถูกจริง แต่ลูกค้าใช้งานไปไม่นานอาจจะหัก หรือว่าบ้านไหนที่มีเด็กน้อยนะครับ ก็เวลาไปโหนเล่นหรืออะไรเงี้ยก็จะหักได้ง่ายมากๆเลย แต่ตัวเนี้ยค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลยครับ และเมื่อพูดถึงเรื่องความแข็งแรงแล้วนะครับ ร้านของเรานะครับก็ยังเพิ่มความแข็งแรงโดยการยึดขานะครับ ขาของรางตรงนี้นะครับ ถ้าจุดไหนที่ยึดน็อตได้ 2 ตัวแบบนี้นะครับ เราก็จะยึดน็อตให้กับลูกค้าทั้ง2ตัวเลยนะครับ แต่ถ้าจุดไหนที่มันยึดไม่ได้หรือว่าถ้าเจาะแล้วมันประสานกันนะครับ เราก็จะใช้น็อตแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าจุดไหนที่ยึดได้แบบนี้ครับ เราก็จะยึด 2 ตัวเพื่อความแข็งแรงเนี่ยครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับผมห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องรับแขกของลูกค้าเลยนะครับ ห้องนี้นะครับลูกค้าก็ได้เลือกแบบม่านแบบเดียวกันนะครับ ก็เป็นลอนรางเทปนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็ได้ใส่เป็นผ้าโปร่งด้วยนะครับผ้าโปร่งก็เป็นลอนรางเทปเหมือนกันนะครับ ก็ลอนก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แต่เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ลูกค้าได้เลือกเป็นแบบผ้าไหมนั่นเองนะครับ เป็นผ้าไหมตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็ได้เลือกเป็นผ้าไหมเกาหลีนั่นเองครับ ไหมเกาหลีนะครับเขาก็จะมีความมุกๆในตัวนะครับ มีความวิ้งๆในตัวนิดหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้จะไม่ใช่เป็นแบบผ้าเงานะครับ แค่เป็นประกายมุกนิดหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าไหมเกาหลีนะครับ ส่วนบางคนถามว่าผ้าไหมเกาหลีกับผ้าไหมญี่ปุ่นต่างกันยังไงนะครับ ผ้าไหมญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะเป็นความเนื้อด้านๆนะครับ แล้วก็จะมีแบบมันลายในตัวนะครับ ก็ตัวนั้นก็จะเหมาะสำหรับแนวแบบมินิมอลอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแนวแบบ luxury ก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็ได้เลือกเป็นแบบม่านพับนั่นเองนะครับ ที่ลูกค้าเลือกเป็นม่านพับตรงนี้นะครับ เพราะโซฟาอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาใช้งานนะครับ ก็จะประหยัดพื้นที่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผม รูดให้ดูนะครับ ถามว่าใส่ม่านเต็มใส่ม่านแบบม่านลอนรางเทปได้ไหมใส่ได้นะครับผม แต่ลูกค้าก็ต้องขยับ ตัวโซฟาออกมาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นม่านใหญ่เขาก็จะกินพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนม่านพับนะครับตัวนี้นะครับก็จะกินพื้นที่อยู่ประมาณแค่ 4 เซนนะครับ เราก็ไม่ต้องขยับโซฟามากเกินไปนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นบานหน้าต่างที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ เราก็ได้แยกเป็น 2 ชิ้นนะครับ ก็จะเป็นชิ้นซ้ายแล้วก็ชิ้นขวานะครับ แล้วถามว่าชิ้นเดียวทำได้ไหมทำได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ลูกค้าทำนะครับ เพราะถ้าทำชิ้นเดียวนะครับลูกรอกด้านในนะครับ ทางบริษัทรางเขาก็จะทำมาให้แค่ตัวเดียวนะครับ เวลาใช้งานลูกรอกก็จะทำงานหนัก อายุการใช้งานของเขาก็จะน้อยลงนะครับ แต่ถ้าเราแยกเป็น 2 ชิ้นแบบนี้นะครับเราก็จะยืดอายุการใช้งานให้กับม่านพับของเรานั่นเองครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนล่างนะครับ ผมห้องนอนล่างก็จะมีหน้าต่างด้วยกัน2ชุดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชุดในบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับลูกค้าก็ได้เลือกเป็นแบบมู่ลี่ไม้นั่นเองครับ เพราะเป็นชุดเล็ก ๆ แบบนี้นะครับมู่ลี่ไม้ก็เราสามารถปรับใบได้ สามารถมองออกไปได้หรือว่ารับแสงอะไรได้นั่นเองนะครับ ส่วนบานด้านนอกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ม่านลอนรางเทปเหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับแต่ลูกค้าไม่ได้ใส่ผ้าโปร่งครับด้วยที่แบบห้องนี้ต้องรับแสงนะครับผมห้องนอนล่างก็เสร็จสิ้นไปแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูห้องข้างบนกันเลยครับผมห้องข้างบนก็จะมีหลายอารมณ์มากๆเลยเดี๋ยวตามผมมาดูกันเลยครับผม ชั้น 2 เราก็มาเริ่มกันตรงที่โถงบันไดตรงนี้เลยนะครับโถงบันไดนะครับก็ลูกค้าก็ได้เลือกเป็นทำม่านแบบเต็มแบบนี้เลยนะครับอลังการแบบนี้เลยนะครับแล้วทางร้านของเรานะครับก็จะล็อกตัวผ้าทึบไว้ให้นะครับเพื่อที่จะได้เป็นกระโจมสวยงามแบบนี้เลยนะครับแล้วเวลาลูกค้าใช้งานนะครับก็จะใช้สะดวกนะครับก็คือแค่เอาตัวรวบออกนะครับก็จะปิดผ้าม่านแล้วก็เวลาจะรวบก็แค่รวบเก็บไปซ้ายขวาแค่นั้นเองครับตัวนี้ก็จะสะดวกในการใช้งานของลูกค้านะครับแต่ถ้าไม่จับเป็นกระโจมแบบนี้นะครับก็จะเป็นผ้าม่านแบบรวบเก็บซ้ายขวาตรงๆแบบนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นโถงบันไดนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันห้องนอนห้องนี้เลยนะครับเป็นห้องนอนเล็กหน้านะครับเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะครับส่วนผ้าม่านนะครับลูกค้าก็ได้เลือกเป็นแบบเทาอมครีมนะครับตัวนี้ก็จะเข้ากับสีห้องได้ดีมากๆเลยแต่แอบบอกกันนะครับว่าที่นี่นะครับแต่ละห้องสีจะไม่เหมือนกันสีผนังจะไม่เหมือนกันเลยนะครับผมแต่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับตัวแบบม่านนะครับด้านหน้าลูกค้าก็ใช้เป็นม่านลอนรางเทปเหมือนกันนะครับแล้วก็มีผ้าโปร่งนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้องเล็กสีชมพูแล้วกันล่ะเราจำไว้เป็นห้องสีชมพูนะครับเดี๋ยวมาต่อกันอีกหนึ่งห้องนะครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็นห้อง สีฟ้านั่นเองนะครับไม่รู้ในกล้องจะสีฟ้าหรือเปล่านะครับแต่ห้องจริงเขาสีฟ้าครับห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องพระนั่นเองนะครับลูกค้าก็ได้ทาเป็นสีฟ้านะครับส่วนผ้าม่านนะครับก็จะเป็นผ้าม่านสีเดียวกับชั้นล่างนั่นเองนะครับก็จะเป็นสีเทาๆนะครับตัวสียอดนิยมเป็นผ้าไหมเกาหลีนั่นเองนะครับพอมาเจอผนังฟ้าครับก็ยังเข้ากันได้ดีมากๆแล้วก็ยังสวยงามมากๆเลยครับตัวนี้ผมบอกแล้วว่าเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ได้ง่ายเข้ากับผนังบ้านได้ง่ายมากๆเลยนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอน1ห้องนอนใหญ่นะครับผม ก็จะใหญ่แบบนี้เลยครับบานหน้าคือแบบอลังการมากๆเลยนะครับอันนี้นะครับลูกค้าก็ได้เลือกนะครับทำสุดซ้ายขวานะครับล่างบนเหมือนกันนะครับด้านหน้าก็จะใช้ผ้าโปร่งนะครับเป็นลอนรางเทปเหมือนกันนะครับผมบานนี้นะครับค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับบานประมาณ4เมตรเลยนะครับผมส่วนด้านข้างนะครับลูกค้าก็จะติดแอร์นะครับที่นี่คือห้องนอนคือติดแอร์2ตัวเลยนะครับก็คือทางนี้1ตัวทางนี้1ตัวนะครับส่วนผ้าม่านของเรานะครับก็ทำใต้แอร์ลงมานะครับแล้วก็จะเว้นการ service แอร์ให้นะครับก็คือเวลาลูกค้าล้างแอร์ล้างอะไรอย่างนี้ก็จะสะดวกช่างแอร์นะครับอันนี้ก็คือเวลาล้างแอร์ก็จะไม่ทำให้เลอะผ้าม่านนะครับแล้วก็ช่างแอร์ก็ทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนั่นเองครับส่วนแบบม่านนะครับก็จะเป็นแบบลอนรางเทปเหมือนกันนะครับแต่ฝั่งนี้ลูกค้าเลือกเป็นชั้นเดียวนะครับเพื่อเวลาเขาใช้งานก็คือแค่ปิดแล้วก็เปิดเท่านั้นเองนะครับมีแค่ด้านหน้าที่เป็นผ้าโปร่งเมื่อกี้ที่ผมพูดไปแล้วนะครับก็คือจะมีผ้าโปร่งเพื่อที่รับแสง ทางด้านเดียวนะครับและยังมีอีกหนึ่งชุดนะครับตรงนี้จะเป็นหน้าห้องน้ำนะครับอาจจะตรงนี้จะเป็นโซนแต่งตัวนั่นเองครับลูกค้าก็ได้เลือกเป็นแบบม่านพับนั่นเองนะครับเพื่อประหยัดพื้นที่นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะทำผ้าม่านสวยๆแบบนี้กับร้านมะลิดีไซน์ของเรานะครับก็อย่าลืมทักมาที่เพจมะลิดีไซน์หรือว่า LINE แอดมะลิดีไซน์ของเราได้เลยนะครับแต่สำหรับใครนะครับที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับอยากทราบราคาก่อนนะครับก็สามารถส่งขนาดมาประเมินราคาได้เลยนะครับที่เพจหรือว่าที่ LINE แอดของมะลิดีไซน์ของเราได้เลยนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมทักกันมาเลยนะครับผมวันนี้ผมขอลากับรังสิตก่อนครับผมสวัสดีครับ